มาแล้ว 10 ฉายาดาราประจำปี 2563 แซ่บเหมือนยกพริกขี้หนูมาทั้งสวน ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับวงการบันเทิงในแต่ละปีก็ว่าได้ เมื่อล่าสุดสมาคมนักข่าวบันเทิงได้คัดเลือกคนดังที่ได้รับความสนใจในแต่ละปีมาตั้งฉายา โดยในปี 2563 นี้มีดาราทั้งหมด 10 คนที่ได้รับการตั้งฉายาจะมีใครบ้างและฉายาอะไรไปอัปเดตกันค่ะ แต้วณฐพร ฉายา นาคี ลอกคราบ เจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น ฉายา เฉาทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว เบลล่าราณี ฉายา อีเรียมกู้ชาติ ซาร่า คซิงกินี ฉายาแม่ไม้สายโป๊ะ อั้มพัชราภา ฉายา ตัวแม่ทำแทนไม่ได้ แมทภีรนีย์ ฉายา นางเอกมือปราบสายเกรียน รัศมีแข ฉายา แก้วลอยคอยที่ศาล ธัญญาธัญเรศ ฉายา เมียหลวงเนเวอร์ได หนุ่มศรราม ฉายา คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เทเมียทิ้ง ไบรท์วิน ฉายา คู่จิ้นฟินหลายล้าน